สำนึกในรักเที่ยงแท้ อยากตอบแทนทั้งดวงใจรวมกันบอกรัก ไม่ว่าจะนานเท่าไร พ่อจะเป็นแรงใจให้ชีวิตนี้ ลูกจะก้าวเดินไปตามรอยเท้าจะเป็นคนดี จากวันนี้จะรวมใจถวายมาร่วมกันบอกว่าเรา รักพ่อ ไม่ว่าจะนานเท่าไร พ่อจะเป็นแรงใจให้ชีวิตนี้ ลูกจะก้าวเดินไปตามรอยเท้าจะเป็นคนดี จากวันนี้จะรวมใจถวายมาร่วมกันบอกว่าเรา รักพ่อ
เพราะจังเลยเพราะจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องดิวเค
โอ้โหเพราะมากๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้
พี เอ็น กับน้องเต้
ครับคนไหนคือน้องเต้ครับ
ของผมเต้ครับ
อ่าน้องเต้แล้วครับแล้วก็
นี่
ดิวครับ
ค่ะ
เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ชื่อเพลงว่า
บอกรักพ่อครับ
บอกรักพ่อครับ
อืมอันนี้แต่งใหม่เลยป่ะครับ
อืม
ใช่ครับผมก็คือเป็นเพลงของโครงการนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่โครงการแปดสิบสี่พรรษามหาบารมีครับ
อืม ครับผม
แรงงานไทยหัวใจภักดี ยี่สิบ ปีประกันสังคมครับ
อืม
แม
แล้วในส่วนของทั้งส่องคนมีโอกาสได้บอกรักคุณพ่อไหมคะ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องของการบอกรักพ่อนี่มันก็ไม่ได้บอกรักทุกวันเนาะบางทีมันก็เรื่องการ
เขินเขินป่ะเขิน
ใช่ อาจจะเป็นในส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องของการแสดงออกมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมก็เป็นคนดีให้พ่อไม่รู้สึกปวดหัวก็พอแล้วเนาะจริงๆแล้ว
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะ
เอาละค่ะขอบคุณนะคะน้องดิวแล้วก็น้องเต้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณคั
ค่ะ
บขอบคุณครับ
รับขอบคุณครับ
เอาละครับที่จบไปนะฮะก็คือเพลงบอกรักพ่อนะครับซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในโครงการดีๆหนึ่งโครงการเลยคุณ
ค่ะ อือหือ
นะฮะและวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่าหัวเรือใหญ่ในโครงการนี้มาพูดคุยกับเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะอ่าขอเรียนเชิญคุณสุภามโนปัญญานะคะรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกคนนึงไหมอีกคนนึงเลยไหมเปิดตัวเลยไหม
อ่าเรียนเชิญนะคะ เอ่อเปิดเปิดตัวว่าที่ว่าที่ดีกว่าเอ่อ
เออว่าที่เอ่อเอ่อ
นั่นแหละนั่นแหละ
สามี อ่ะ
อ่ากันกันตถาวรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะอ่า
ครับ เรื่องเอาจะอยู่ฝั่งไหนครับอยู่ใกล้อยู่ฝั่งนู้นนะครับกัน
อ๋อชินแล้วครับชินแล้ว
มาสนิทกัน
เหรอ
โดนลวนลามบ่อยแล้ว
อืมรับรู้เอาละครับมาถึงนี้ถามเลยดีกว่าครับ
โดนบ่อย
การบอกโดนบ่อย
โดนบ่อย
คุณสุภาค่ะขออนุญาตขยับข้างหน้าดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวพิธีกรชายจะไฟตกแล้วก็จะ
ครับผม ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณต้นหอมครับ
เม้งเรื่องสีผิวคุณสุภาค่ะเพลงบอกรักพ่อจะใช้อยู่ในโครงการอะไรคะ
โครงการ แปดสิบสี่ พรรษามหาบารมีแรงงานไทยหัวใจภักดี
ค่ะ
ยี่สิบ ปีประกันสังคมครับผม
อืม
อืม
ที่มาที่ไปโครงการนี้มันเป็นมายังไงคะ
กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมมี ซึ่งประกันสังคมเราจะมีโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งหลัง เราดำเนินการมา ยี่สิบ ปีเราก็จะ มีกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะจัดโครงการนี้ขึ้น
ค่ะ
ครับผม ก็สำหรับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อืม
อ่าฮะแล้ว
ครับผม
โครงการจะต้องทำอะไรคะ
นะฮะและคือคือโครงการนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆถวายแด่ในหลวงของเราบ้างครับผม
ก็กิจกรรมหลักๆก็มี สี่ห้า กิจกรรมนะฮะ
ครับ
กิจกรรมแรกนี้เราก็จะเป็นเพื่อเป็นการ แสดงความจงรักภักดีต่อ องค์พระมหากษัตริย์
ค่ะ
แล้วในเรื่องของให้แรงงานเรา แสดงความ สมัครสมานสามัคคีกันมีความรักกันนะฮะ แล้วก็เราจะมีการแสดงนิทรรศการ เกี่ยวกับ ผลพระราชกรณี กรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ผลงานของประกันสังคมที่ทำผ่านมาใน
ครับ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ครับผม ได้ข่าวว่างานนี้เราจะมีการเขียนโปสการ์ดด้วยใช่ไหมคุณการเป็นยังไงบ้างครับอย่างนี้
ไปรษณียบัตรใช่ครับ ใช่ฮะ ก็เป็นการเขียนความรู้สึกของเราต่อพ่อหลวงใช่ไหมครับอยาก
ครับ
ค่ะ
บอกอะไรกับพ่อหลวงของเรา
ครับผม
เขียนลงไปแล้วเราจะเอาไปรษณียบัตรอันนี้มาทำเป็นพระเก้าอี้อุ่นรัก
อ
ซึ่ง
ื
อืม
เอาไปให้ในหลวงจริง
ม อ๋อเหรอ
เหรอ
ๆใช่ครับ
ได้ข่าวว่าจะต้องอ่า เอาพระเก้าอี้นี้เนี่ย
ครับ
เดินทาง
เดินทางจาก
ไกลมากอะ
ไปที่หัวหินเลย
กรุงเทพ
ครับครับ
ไปถึงหัวหินเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โดยรถไฟใช่ไหมครับผม
ค่ะ
รถไฟซึ่งจะเริ่มที่หัวลำโพงก่อน
ครับผม
ที่แรกใช่ไหมครับก็จะไปที่เพชรบุรีแล้วก็หัวหินในวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่นี้ครับ
อื
อืมประชาชน
อืม
ม
ทั่วไปก็สามารถมีส่วนร่วมได้ตรงนี้แต่ไปรษณียบัตรใช่ไหมคะ
ใช่นะครับ ใช่ครับ
เอ่อแล้วนี่คืองานอะไรคะ นี่แถลงข่าวหรือเปล่าคะ
แถลงข่าวไปแล้วครับผมแปดสิบสี่พรรษามหาบารมีแรงงานไทยหัวใจภักดียี่สิบปีประกันสังคมอันนี้คือแถลงข่าวไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและนี่คือกิจกรรมจริงๆที่จะเกิดขึ้นก็คือยี่สิบสามและยี่สิบสี่เมษายน
ที่เราจะเริ่ม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ มีดารานักแสดงมาร่วมงานนี้เป็นจำนวนจำนวนมากในส่วนของการการมามีส่วนร่วมกับงานนี้ได้ยังไง
ก็จริงๆแล้วที่จะมานี่คือจะมาเป็นสื่อกลางนะครับในการจะประชาสัมพันธ์ให้คนไทยทุกคนเนี่ยร่วมกันบอกรักพ่อเขียนไปรษณียบัตรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือเป็นสื่อกลางให้ทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ได้แสดงความสามัคคีต่อกันนะครับเป็นคนไทยที่ดีแล้วก็บอกรักพ่อเช่นกัน
ค่ะ อืมไปรษณียบัตรนี่เราจะต้องไปเอาจากที่ไหนยังไงคะ
อืม
จริงๆไปรษณียบัตรอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นเป็นในงานเนี่ยเราจะมีตัวอย่างให้อย่างอันนี้
อ๋อ ค่ะ นะขอดูไปรษณียบัตรหน่อยอาทีม
เราจะแจกในงาน
อ่
งานนะขอดูหน่อย
นะฮะ
า
นะคะ
แต่คือจริงๆไม่ต้องเป็นอันนี้ก็ได้
อ๋อแต่นี่คือในงานอะ
ก็คือซื้ออะไรก็ได้นะฮะที่ไปรษณีย์ถูกไหมครับ
ครับครับผมใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ส่งไปได้เลย
ครับผม นี่ครับส่งไปนี่เลยครับตู้ปนยี่สิบปนฝคลองเตยกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
อื มท่านผู้ชมนะฮะกำลังดูอยู่นะครับเรามาร่วมกันถวายความจงรักภักดีต่อในหลวงเนาะเพราะว่าหลายๆคนผมรู้ฮะคนไทยทุกคนอยากบอกรักพ่อหลวงของเรามากนะฮะแต่ยังไม่มีโอกาสไม่รู้ว่าช่องทางไหนที่ตัวเองจะทำได้ช่องทางนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะบอกรักพ่อหลวงของเราครับ
แด่พ่อหลวงของเรา ค่ะ อืมอ่านอกจาก
ใช่
อืม
กันแล้วยังมีดารานักแสดงคนอื่นมีใครบ้างคะ
ก็มีดารานำหลายหลายท่านนะครับครับผมครับผมจำ
หลายท่านเหมือนกันอ๋อ ของน้องหนอมที่เห็นมีมีคุณเมพิชชนาธคุณสเตฟานมีน้องเชียร์ที่คำพร
อืม
เอมมี่เอมมี่มาวันนั้นด้วย
เอมี่จุ๋ย ใช่จุ๋ยก็มา
นิววงศกร จุ๋ย คุณปอทฤษฎี
แล้วทำไมไม่มีหอมรู้โลกรู้อ่ะ
กิจกรรมดีๆไง
เออ
อ๋อเขาเลยไม่เลือก
เอากิจกรรมไม่ดีต้องทางนี้
อ๋อ
กิจกรรมดีๆไงเออนะคะ แล้วพิธีเปิดโครงการนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในทูลกระหม่อมด้วยใช่
เออ อืม
ครับว่าทูลกระหม่อมหญิง
ไหมคะ อืม
อุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภาพัณณวดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ทรงมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ยี่สิบสี่มีนาคม
ของ
อืม
ใช่ไหมคะอ่า
ที่เมืองทองนะฮะ
อืม
ท่านก็ ทรงพระอักษรลงบนไปรษณียบัตรแล้วก็หย่อนโปสการ์ดฮะแล้วหย่อนลงตู้ไปรษณีย์
โปสการ์ดเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้ย
โอ้น่ารักมากเลยนะครับน่ารักมาก
ตู้นะฮะ เพื่อ
ค่ะ
เลยนะฮะ
ครับเป็นพระองค์แรกเลยนะฮะ
อ
อื
ครับผม
ืม
มเอาละครับเดี๋ยวยังไงผมอยากให้คุณสุภานะครับ ฝากกิจกรรมนี้กับท่านผู้ชมนิดนึง
อ่า
นะฮะว่ามีอะไรดีๆอยากให้เชิญชวนเลยครับผม
ครับกิจกรรมเราก็จะ มีการแถลงข่าวไปแล้วแล้วก็มีพิธีเปิดไปแล้วนะฮะเราเราจะมีการนำพระเก้าอี้อุ่นรักเนี่ยไปถวายแด่พระองค์ท่านนะที่หัวหินก็
ค่ะ
จะเริ่มขบวนที่หัวหัวลำโพงมีการจัดกิจกรรมมีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของท่านแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของภารกิจของประกันสังคมว่าได้เราเราได้ให้อะไรกับแรงงานมั่งแก่ผู้ประกันตนนะฮะ
อืม
เราก็จะ ขบวนก็จะ ไปผ่านจังหวัดเพชรบุรีไปหัวหินนะฮะและแต่ละจุดที่พักนี่เราก็จะมีกิจกรรมนะฮะจัดอยู่แล้วก็จะมีพิธีอุปสมบท
ค่ะ อืม
หมู่แปดสิบสี่รูป
อืม
ที่วัดบุษยบรรพต
ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรม รับบริจาคโลหิตนะฮะเพื่อ มอบให้ศูนย์รับบริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยซึ่งซึ่งที่ประจวบก็จัดแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยถ้านายจ้างท่านใดจะนำผู้ประกันตนหรือแรงงานเนี่ยที่จะแสดงความจงรักภักดีในครั้งนี้
อืม ค่ะ
ก็ก็ไปบริรับไปบริจาคเลือดได้แล้วประสานงานกับทาง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะฮะเราก็จะติดต่อทางเหล่ากาชาดจังหวัดไปรับบริการ
อืม
รับบริจาคโลหิตนะฮะ
ค่ะ อ่ะอ่ะน้องการน้องการทิ้งท้ายสำหรับเด็กวัยรุ่นบางทีอาจจะลืมคุณพ่อ
ครับ
อืมนิด
อ่า
ใช่นะครับก็
นึง
ครอบครัวก่อนละกันนะครับเป็นสิ่งที่อย่าลืมน่าจะสำคัญเป็นอันดับแรกแล้วก็พ่อหลวงของเรานะครับเรามีความรู้สึกอะไรอย่างที่พี่ต้นหอมแล้วก็พี่
ค่ะ
Boy บอกไปคือบางทีเราไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความรู้สึกต่อท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับเขียนไปเลยครับในไปรษณียบัตรนะครับส่งไปที่ตู้ปนยี่สิบปนฝคลองเตยกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะอยากบอกอะไรพ่อหลวงเขียนไปแล้วก็ความรู้สึกของคุณทุกๆคนจะไปอยู่ในเก้าอี้ที่เราจะให้พ่อหลวงของเราจริงๆ
ค่ะ
อ่
อืม
จะจะไปหลอมเป็น
า เอาไปหลอม
ค่ะ
รวมรวมเป็นพระธรรมพระเก้าอี้อุ่นรักนะฮะ
นะฮะ
นี่คือเอาไปทำ
โอ้
นี่คือเป็นแรง
เก้าอี้
น่ารักมากเลย
รักของคนไทย
ครับ
อ่ะ
นะคะ
ผมครับ
โรแมนติกมากๆ
โอ้เป็น
ถ้ารวมแล้ว
เลยอ่ะเอาละครับ
กิจกรรมดีๆมากๆขอบคุณคุณสุภามโนปัญญารองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม แล้วก็น้องกันกตถาวรค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับขอบ
ดีครับ
ะ
คุณครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีข่าวคราวอะไรมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับห้ามพลาดครับ
ค่ะ